สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาของบรรพบุรุษการ์ตูนผู้ใหญ่ของทางฝั่งญี่ปุ่นการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าอุโรสกิโดจิ Legend of Overfiend หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่าอุโรสกิโดจิตำนานโคตรเทพที่เจ๋งที่สุดใน สาม โลก ภาค สี่ ตอนที่ สอง นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว และแล้วก็มาถึงตอนเช้าพวกบุจูพร้อมที่จะออกเดินทางฮิมิอยากออกจากเมืองนี้ใจจะขาด แต่เนื่องจากว่าเอรุสเอาอาหารเช้ามาให้ บุจูรู้สึกเสียดายถ้าไม่กินมันจะเสียของ บุจูก็เลยจะขอกินข้าวเช้าก่อนแล้วค่อยเดินทาง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ก็ดี แต่ฮิมิกลัวว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นนะสิฮิมิกลัวว่าบุจูจะติดใจความสุขสบายที่นี่จนไม่อยากไปไหน ตัดมาทางด้านคู่รักยูฟูระ เด็กผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นรองหัวหน้ากลุ่ม ที่ไม่รู้ว่าเธอมีปมอะไรในใจถึงได้ชอบแกล้งคนอื่นนัก ได้มาที่ห้องขังของเคนกับยูมิ แล้วก็พูดจาทำร้ายจิตใจ แล้วก็เตรียมที่จะลงไม้ลงมือกับยูมิ ท่านผู้เฒ่าที่แอบดูอยู่เห็นแล้วทนไม่ได้ เขาก็เลยดำดินมาลากให้ยูฟูระตกลงไปในน้ำ จากนั้นก็ปล่อยเคนออกมาจากห้องขังแล้วก็บอกให้ทั้งคู่รีบหนีไป ท่านผู้เฒ่าคิดว่าเขาคงจะพอถ่วงเวลายูฟูระได้นิดหน่อย แต่ปรากฏว่ายูฟูระไม่เป็นอะไรเลย นางใช้พลังจิตพาตัวเองขึ้นมาจากน้ำได้แบบง่ายๆเลย จากนั้นก็ใช้พลังจิตยิงกระสุนน้ำใส่ท่านผู้เฒ่า แต่ก็ได้มีใครบางคนกางบาเลียมาช่วยป้องกันท่านผู้เฒ่า แน่นอนว่าคนที่มีพลังจิตสูงระดับนี้ จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากอามาโนะนั่นเอง อามาโนะบอกว่าเขารับปากเคนกับยูมิเอาไว้แล้วว่าจะพาทั้งสองคนหนีไปให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้มีใครมาทำร้ายเคนกับยูมิก่อนที่เขาจะพาทั้งคู่หนีออกไปอย่างแน่นอนสำหรับมนุษย์ธรรมดาพลังจิตของยูฟูระนี่ก็ต้องถือว่าน่ากลัวมาก แต่สำหรับนักรบอสูรอย่างอามาโนะที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชน การสู้กับยูฟูระนี่ก็เหมือนกับการต่อสู้กับเด็กประถม อามาโนะใช้พลังจิตสะท้อนกระสุนน้ำของยูฟูระให้กลับไปเล่นงานเจ้าตัวเอง ยูฟูระพยายามป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ เธอใช้พลังจิตจนเกิน limit แล้วอยู่ๆเธอก็กลายเป็นผู้ใหญ่ ปรากฏว่าที่ผ่านมาเธอใช้พลังจิตกดการเจริญเติบโตของตัวเองเอาไว้อยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นเธอก็คงกลายเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับคนอื่นๆไปนานแล้ว และตอนนี้เธอก็ทำพลาดซะแล้ว ถ้าโตแล้วไม่มีพลังจิตแล้ว จุดจบของเธอก็คงต้องกลายไปเป็นทาสไม่ต่างอะไรกับเคนกับยูมิ ตอนนี้ยูฟูระรู้สึกกลัวมาก เธออยากจะขอหนีตามเคนกับยูมิไปด้วย แต่อามาโนะไม่ยอมพาไป เธอก็เลยเครียดเลย ตัดมาที่บุจู ฮิมิบอกว่าให้บุจูรีบกินแล้วก็รีบไปกันได้แล้ว แต่แล้วมันก็เป็นแบบที่ฮิมิคิดเอาไว้ บุจูเกิดติดใจในความสุขสบาย ที่ที่นี่มีให้ดื่มมีให้กินตลอด เขาก็เลยยังไม่อยากรีบไป อยากจะขออยู่ต่ออีกสักวันสองวัน ถือว่าเป็นการรอพวกรัดเดิลไปในตัว แต่ยูมิไม่โอเค บุจูก็เลยลังเลหรือว่าจะไปตอนนี้เลยก็ได้ แต่ยูฟูระก็ได้มาชวนให้บุจูอยู่ต่อทำไมยูฟูระถึงมาคุยกับบุจู สาเหตุก็เป็นเพราะว่านางอยากจะหลอกใช้ให้บุจูช่วยปกป้องนางนั่นเอง ตัดกลับมาที่อามาโนะเขาทำตามสัญญา เขาช่วยพาเคนกับยูมิหนีออกไปจากเมืองแห่งหมอก จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่ฮิมิ ตอนนี้เธอกำลังนั่งเซ็งอยู่คนเดียว ว่าทำไมบุจูถึงได้เห็นแก่กินแบบนี้ แล้วอยู่ๆของเล่นในห้องของเธอก็เกิดเคลื่อนไหวขึ้นมาได้เอง ฮิมิตกใจมาก ซึ่งคนที่มาล้อเล่นแบบนี้กับฮิมิก็คือเอรุสนั่นเอง ฮิมิรู้สึกว่าเอรุสเล่นแรงเธอไม่ตลกด้วย แต่เอรุสมันก็ไม่ได้กะจะให้ตลกอยู่แล้ว เพราะมันมาเพื่อที่จะเอาตัวฮิมิไปดูดเลือดบูชายัญ ฮิมิร้องตะโกนให้บุจูมาช่วย ซึ่งเอรุสมันก็รู้ทัน มันก็เลยให้พวกลูกน้องเด็กๆของมันไปจัดการกับบุจู
Hime! Ah! This demon creeps! Ah! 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 Oh, Hime!
พวกเด็กๆรวมกันใช้พลังจิตตรึงร่างของบุจูเอาไว้กับเพดาน จากนั้นเอรุสก็เอาสลามสีเขียวมาพันตัวบุจูเอาไว้อีกที จนตอนนี้เขากลายเป็นเหมือนมัมมี่เขียวที่ห้อยอยู่บนเพดาน
Damn it! Damn it! Hime! Uh, Hime! Hime!
ส่วนยูฟูระที่กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ถูกจับไปเป็นทาสตามธรรมเนียมของเมืองนี้ แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกันอยู่ อามาโนะก็พาเคนกับยูมิหนีออกมาถึงชายแดนของเมืองหมอกพอดี อามาโนะบอกว่าบินกันมาไกลขนาดนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว ทางข้างหน้าแทบจะไม่มีหมอกแล้ว น่าจะเดินกันไปได้เองแล้ว แล้วพวกเขาทุกคนก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข แต่อยู่ๆเคนกับยูมิก็เกิดแขนขาอ่อนแรงขึ้นมาแล้วก็ล้มลง อามาโนะเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเคนก็บอกความจริงว่า คนในเมืองหมอกมีชีวิตอยู่ได้แต่ในหมอกเท่านั้น ถ้าออกมานอกหมอกพวกเขาก็จะตาย อามาโนะก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้จะหนีออกมาทำบ้าอะไร แล้วเคนก็ตอบว่าพวกเขากะว่าจะหนีมาตายด้วยกัน ความรักและความตายอยู่คู่กันและมันงดงาม คลาสสิกสไตล์เชคสเปียร์ แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็หมดลมหายใจไปพร้อมๆกัน
Thank you, Amano Jaku. Thank you. Oh, oh, hey!
จากบรรยากาศที่เฮฮาอยู่ก็เลยเครียดเลย แล้วเมกุมิที่กลายเป็นลูกน้องของโคตรเทพไปแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าอามาโนะเมกุมินำข้อความจากโคตรเทพมาบอกกับอามาโนะว่าเมืองแห่งหมอกนี้โคตรเทพเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง การที่ทำให้เด็กๆมีพลังจิต แต่พอโตมาพลังจิตจะหายไป เป็นหนึ่งในการทดลองมนุษย์พันธุ์ใหม่ของโคตรเทพ โคตรเทพอยากจะลองดูว่าสังคมที่มีระบบแบบนี้จะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งผลที่ออกมามันก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่สำหรับโคตรเทพ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักพักโคตรเทพก็จะทำลายเมืองนี้ทิ้ง แล้วก็จะสร้างรูปแบบชีวิต รูปแบบสังคมใหม่ๆขึ้นมาแทน อามาโนะโกรธมากที่โคตรเทพเห็นชีวิตคนเป็นของเล่น โคตรเทพบอกว่าถึงแม้ผลการทดลองครั้งนี้จะออกมาไม่ได้ดั่งใจ แต่อย่างน้อยๆเมืองแห่งหมอกก็สามารถช่วยเขากำจัดฮิมิได้ แล้วพอส่งสารเสร็จเรียบร้อย เมกุมิก็หายตัวกลับไปที่ปราสาทโอซาก้า ส่วนอามาโนะก็ไม่รอช้าเขารีบกลับไปที่เมืองแห่งหมอกเพื่อไปดูฮิมิ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นโชคดีของฮิมิที่เอรุสมันไม่รีบ เอรุสพาฮิมิไปหาเปรุสพี่ชายของมันก่อนที่มันจะดูดเลือดของเธอ แล้วระหว่างนั้นอามาโนะที่บินเร็วจัดก็มาถึงปราสาทของเอรุสพอมาถึงแล้วอามาโนะก็ช่วยบูจูออกมาจากเพดาน ทั้งสองคนจะรีบไปหาฮิมิแต่พวกเด็กๆก็เข้ามาขวาง ไม่รู้ซะแล้วว่าอามาโนะคือของจริง อามาโนะระเบิดพลังทีเดียวพวกเด็กๆก็ถึงกับปลิว จากนั้นทั้งสองคนก็รีบไปที่ห้องของเอรุสทางด้านเอรุสไอ้นี่มันก็ลีลาเหลือเกิน จนป่านนี้มันก็ยังไม่ดูดเลือดฮิมิอีก มันเดินไล่ต้อนฮิมิเล่นไปเรื่อยๆ ฮิมิเดินถอยหลังหนีมันจนสะดุดหกล้ม แล้วมือของเธอก็ไปกระชากผ้าคลุมลงมา แล้วเธอก็ได้เห็นเปรุสพี่ชายฝาแฝดของเอรุสที่หน้าตาไม่เหมือนน้องชายเลย หน้าตาของมันเหมือนว่าจะเป็นปีศาจมากกว่าเป็นคน ฮิมิเห็นหน้าของมันแล้วก็ตกใจจนร้องเสียงหลง บุจูได้ยินเสียงร้องของฮิมิแล้วก็ยิ่งเป็นห่วง เขารีบเร่งฝีเท้า แต่ก็ได้มีปีศาจตัวหนึ่งมาขวางทาง อามาโนะที่บินได้บอกบุจูว่าเขาขอล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน ฝากบุจูช่วยจัดการกับปีศาจตัวนี้ให้ด้วย บุจูก็เลยต้องสู้กับปีศาจตัวนี้คนเดียวแบบไม่มีทางเลือก ตัดกลับมาที่ฮิมิ ฮิมิบอกเอรุตว่านายเสียสติไปแล้วแน่ๆ พี่ชายของนายตายไปแล้วนะ เอรุตหัวเราะแล้วก็บอกว่าเธอนั่นแหละที่เสียสติ พี่ชายของฉันยังไม่ตายซะหน่อย ตอนนี้เอรุตมันเอาจริงแล้ว มันเลิกลีลาแล้ว มันใช้พลังจิตทำให้ฮิมิขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ดึงฮิมิเข้ามาหามัน จากนั้นมันก็จะใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกของเธอ และแล้วอุโรสกิโดจิภาค สี่ ตอนที่ สอง ก็ได้จบลง ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Amano Jaku!